และเราว่ากันต่อไปในประเด็นซึ่งตอนนี้ มีความคืบหน้าซึ่งทางด้านของ เฟซบุ๊ก Tawan Tantawan ยังคงเผยแพร่อาการล่าสุดของตะวันกับแฟรงค์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้พูดถึงกรณีของแฟรงค์ซึ่งตอนนี้อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ว่าน้ำหนักเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้าห้า กิโลไม่ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว แล้วก็เขียนในทำนองว่า
จะไม่เอาอะไรจากใครแล้ว จะไม่ร้องขออะไรอีก
โดยระบุว่าแฟรงค์มีอาการ
ชักเกร็ง นิ้วจีบ อัตราการเต้นของหัวใจ หนึ่งร้อยห้าสิบ
โดยระบุว่าระหว่างเยี่ยมแฟรงค์ดูเหนื่อยหอบเล่าว่าเมื่อวานมันหนักมากร้อนเหมือนถูกไฟไหม้ มองเห็นเพดานเป็นสีแดงสีส้มรอบดวงตาดูกรวงโบจนเห็นโครงกะโหลกปากแห้งปากแตกแห้งจนลอกใต้ตาคล้ำฉี่นิดเดียวมีสีเข้มไม่ขับถ่ายมีอาการเบลอเบลอเหม่อลอยต้องมีคนช่วยเข็นวีลแชร์ อันนี้ เป็นข้อความบางส่วน ขณะเดียวกันในส่วนของตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็รายงานว่าตะวันไม่ได้ลุกขึ้นมาชั่งน้ำหนักเพราะลุกขึ้นนั่งไม่ไหวแล้ว พยายามนอนหลับเพื่อฆ่าเวลาให้ผ่านไปโดยระบุว่า
ตายก็ตายสู้ต่อไป ยืนยันจะสู้จนกว่าจะตาย
ขณะที่ค่าน้ำตาลในเลือดเหลือหกสิบเก้า ตะวันมีรูปร่างซูบผอมลงกว่าเดิมจนเห็นซี่โครงโผล่เห็นไหปลาร้าชัดแขนและขาเล็กมากกระดูกสันหลังชัดเจนหน้าตอบเห็นสันกรามสีผิวดูเหลืองและหมองคล้ำผิวแห้งมากเมื่อวันศุกร์ไปเจาะเลือดพบค่าของเสียในร่างกาย อยู่ที่ บี ยู เอ็น ห้าสิบ อยู่ในภาวะขาดน้ำ
มีกรดในเลือดสูง น้ำตาลในเลือด เจ็ดสิบ แปดสิบ ผะอืดผะอม แล้วอยู่ๆประจำเดือนก็มาเมื่อวันเสาร์เป็นสีดำคล้ำ ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะไม่มีแรงไปฉี่ไปเปลี่ยนผ้าอนามัย
เล่าว่าเมื่อวันศุกร์เริ่มจิบน้ำ
เพราะพ่อแม่ร้องขอให้จิบน้ำเพื่อรักษาชีวิตไว้ เมื่อเล่าให้ฟังว่าพ่อไปประกันตัว และศาลสั่งให้พ่อมาเอาเอกสารจากแพทย์เพื่อไปให้ศาลพิจารณาให้รอบคอบ หลังจากนั้นศาลก็สั่งว่าในเมื่ออยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็อยู่ต่อไป ตะวันก็ร้องไห้
อันนี้ในส่วนที่เขามีการรายงานอาการกันอย่างที่เราทราบว่าการยื่นขอประกันครั้งที่สามศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหกและพรบคอมพิวเตอร์กรณีรบกวนขบวนเสด็จ ขณะเดียวกัน คุณพ่อก็เขียนคำแถลงศาล ให้คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตของเด็กทั้งสองคนอันนี้คุณพ่อว่าอย่างนั้นในธรรมะใครต้องรับผิดชอบ แล้วก็ปรากฏว่าในส่วนของคุณบุญรอบศรีวิชัยซึ่งก็คือ
คุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
ได้โพสต์ข้อความค่อนข้างจะดุเดือดอยู่เหมือนกันเนี่ยน้องไบรท์
ก็คือ ตั้งคำถามว่าถ้าลูกเขาตายใครรับผิดชอบ
อันนี้หมายถึงกรณีคำแถลงของพ่อตะวัน
ค่ะ ที่มีการตั้งคำถามนี้
โดยคุณเอกชัยเขียนว่า
มึงบอกให้ลูกมึงกินข้าว จบ
อ่ะนี่ก็ยังเป็นความร้อนแรงและความเข้มข้นอยู่